ก็เป็นเวลา 16:00 นะครับ กลับมาพบกับ Project Zomboid ครับในเกม ซอมบี้ที่ต้องเอาชีวิตรอดนะครับ กับผมน่านอนเพย์เกมครับผม และแล้วนะครับกุหลาบสาวของเรานะครับ ก็มีชีวิตรอดมาจนถึงวันที่ 3 แล้วนะครับ วันที่ 3 22 ชั่วโมงนะครับ ทักษะการดูแลอาวุธของเธอดีมากนะครับ แต่เป้าหมายของเราไม่ใช่ที่การดูแลอาวุธนะเด็กเป้าหมายของเราคือการเป็นงานไฟฟ้านะครับ ในระดับชำนาญการ ซึ่งระดับชำนาญของงานไฟฟ้าผมก็ไม่รู้ว่า ต้องเอาชำนาญแค่ไหนนะครับ ถึงจะสามารถใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้นะครับ เอาล่ะนะครับ มาลุ้นกันว่า เราจะรอดไปได้หรือไม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ กุหลาบไม่อยากนอนตอนนี้อ่ะไปนอน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้านอนตอนนี้เราตื่นมาประมาณ 2 ทุ่มนะผีวิ่งนะ <laughs> ผีวิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอากินแรงให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นวิตามินกินได้กินไปก่อนนะครับ ฝืนได้ฝืนไปก่อนนะครับ ฝืนได้สัก2 เม็ดสัก2 เม็ดนะครับ ฝืนได้ฝืนไปก่อนขอร้องละ เนี่ยแรงประมาณนี้อยู่ได้อีก4 ชั่วโมงไหม <laughs> ขอสัก4 ชั่วโมง ขอโทษนะกุหลาบ แต่เธอฝืนหน่อยแล้วกัน โอ้โห มีร่องรอยเปื้อนโคลนนะครับ เอาล่ะ เราจะขับรถไปเข้าในเมือง เอ๊ะลืมชื่อเมืองได้ไง เว็บพอยต์ปะเว็บพอยต์เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยถนนลื่นด้วย แต่ก็ดีเหมือนกันจะได้สำรวจรถคันนี้นะครับ มีขวดน้ำเอาวะ เอามาหน่อยผ้าใบเอามาอีก เฮ้ย มีผ้าใบ2 ผืนแล้วนะครับ เฮ้ย แปลว่าเราก็กางเต็นท์ได้แล้วดิ ใช่ไหมขวดน้ำด้วย ขวดน้ำผ้าใบโอ้โหถนนลื่นอุ้ยเธอขับรถเก่งดีดีดีที่เธอขับรถเก่ง มันดีตรงนี้แหละ ย้ายไปที่นั่งคนที่2นะครับ เอาปืนออกมา เอาแม็กออกมา แล้วก็จากนั้นก็บรรจุกระสุนเข้าไป เธอทำการบรรจุกระสุนนะครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นเธอก็ใส่กระสุนเข้าไปในซอง เรียบร้อย โอเค ไอ้ปืนอีกอันนึงอ่ะ เรายังทำไม่เป็นน่ะไอ้ปืนเนี้ย เอาออกมาสิ หรือว่าเราลืมเอาอะไรมันมาหรือเปล่านะ เนี่ย ไม่มี magazine <laughs> อ๋อ ไม่มี magazine เราหยิบปืนมาแต่เราไม่ได้หยิบ magazine มา บ้าบอที่สุดเลย ย้ายไปที่ช่องเก็บของอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ได้ปืนไรเฟิลมานะครับโอ้ยอ่านก่อนนะยังไม่ได้อ่านเหรอ โอ้ยอ่านไปแล้วนะครับ เก็บไป มีอะไรแก้เครียดอีกไหมบุหรี่โอ้โหไม่เอาอ่ะบุหรี่เป็นพิษไม่ดีต่อสังไม่เป็นมิตรกับปอดนะครับ ถอดหมวกไหมถอดหมวกถอดหมวก ถอดหมวกก่อนนะครับสำหรับอุ้ยหิวจะเป็นลมอีกแล้วตายเถอะ ขับไปนิดนึงนะครับไปใกล้ๆทางเข้าดีกว่านะ แล้วก็นอนแล้วค่อยนอนนะครับไปใกล้ๆทางเข้าแล้วค่อยนอน ความคิดผมดีอยู่นะ ทุกคนแล้วเราจะรอดไปด้วยกันนะครับสำหรับกุหลาบนะครับยิ่งฝนตกยิ่งลื่น โอ้ยใกล้ๆทางออกมีผีอะดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยแล้วง่วงมากแล้วหมดแรงแล้ว น้องหมดแรงแล้ว อุ้ยผีเยอะ โอ้โหแล้วถนนลื่นผีอย่างบานเลยอะ ไปไปไปค่อยๆขับใจเย็นนะหนู อุ้ย ขอบคุณคุณเช็ด คุณเช็ดร่างยักษ์ ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอาละ ขับรถไปเรื่อยๆ โอ้โหเจอรถตำรวจว่ะ 18:00 ทันอยู่มั้ง เราไม่ให้เข้าหรือไงล่ะ เข้าดิเราต้องเข้าได้นะ โอ้ยเข้าไม่ได้วะ ไปหนึ่งผีขวาง ไปทางนี้กันนะครับไม่รู้ไปไหนทางนี้ไม่รู้ไปไหนก็ไปก่อนนะครับขอแค่ตรงไหนไม่มีผีจะนอนตรงนั้นแหละ ตรงนี้มีรั้วว่าอะไรวะใหญ่ๆ ฮะ ศูนย์อพยพเหรอ ฮะแปลกๆอีกแล้วไปขอยักเข้าขับเข้าไปแล้วกันนะ เฮ้ยนี่มีประตูด้วย เอ๊ะ ก็นอนได้นะดิใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยปลอดภัยนะเนี่ย ดับเครื่องดับเครื่อง เฮ้ยปลอดภัยปลอดภัย เฮ้ยมันเป็นไซต์งานก่อสร้างนะครับ เฮ้ยเจอที่นอนเฉยเลยอ่ะ อุ้ยแจ่มเลยอ่ะ ตู้คอนเทนเนอร์ปะ ผมเข้าไม่ได้ ไม่เป็นไร มันมีหลายตู้อะดิ ตู้นู้นตู้นู้น อ๋อ แฉะจังเลยอุ้ยมันเป็นไซต์งานก่อสร้างแล้วนี่ไงบ้านพักคนงาน แต่เรานอนในตู้คอนเทนเนอร์ได้ อุ้ยมีไม้ด้วย อุ้ยเราแค่ไปเอาเลื่อยมาแล้วก็ทำเต็นท์นอน อ๋อมันเป็นอ๋อโกดังไม้อุ้ยจริงด้วยครับ เราก็แค่ทำเต็นท์นอนในนี้นะ แล้วเรามีผ้าใบอยู่หลังรถเต็มเลยอะ โอเคโอเคนอนในนี้แหละ เราทำโอ้โหสร้างหอกได้ด้วย อุปกรณ์ก่อกองไฟอุ้ยแจ๋วเลยนั่นก็ก่อเลยละกันไม่ต้องรอรีรออะไรอยู่อุปกรณ์ก่อกองไฟ
นี่แล้ว
ไว้อย่างนี้สวยงาม เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จุดไฟด้วยไฟแช็กกับหนังสืออะไรที่ยังไม่อ่านเลยอ่ะอ่านก่อนแล้วกัน นั่ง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  นี่โอ้โหอ่านก่อนนะครับหนังสือ ช่อมยศนะครับอ่านก่อนนะครับ แล้วนะครับเด็กปั๊มสาวของเราก็อ่านหนังสือไวเกินนะครับจุดไฟรอเลย จุดไฟด้วยไม้ขีดนะครับ ไฟแช็กเก็บไว้จุดระเบิด อุ้ยนอนบนพื้น <laughs> นอนบนพื้นเหรอ โอเค เติมด้วยไม้กระดานทั้งหมดนะครับ น่าจะอยู่ได้นานอยู่นะครับ อุ้ยน่ารัก เติมใหม่เติมเข้าไป ข้อมูลกองไฟ2ชั่วโมงนะครับ2ชั่วโมง โอเค นี่แล้วก็นั่งบนนี้นะครับแล้วก็มองออกไปที่ ข้างนอกนะครับอุ้ย ข้างหลังอุ่นนะครับ แล้วก็หยิบ เขาเรียกว่า อาหารขึ้นมากินนะครับ เอาอุ่นได้ไหมไอ้พวกพริกกระป๋องถั่วเขียวกระป๋องมะเขือเทศกระป๋องนะ เปิด1อันนะครับ ชิวๆไปชิวๆไปนะครับผมโอ้เจอโกดังไม้อย่างดีอ่ะ แล้วก็หยิบมากินนะครับ หิวละนิดนึงก็ต้องกินสักหน่อยนะครับ กิน ทีละ 1.4 ก่อนนะครับเผื่อมันขึ้นเยอะ โอ้ใช้มีดกินด้วยดูสะอาดดี อร่อยนะครับไม่ต้องรีบกินนะครับเดี๋ยวติดคอไปกินอีกครึ่งนึงนะครับ ยำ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  โอเคหมดเลย อีกครึ่งหนึ่งก็หมดเลยโอเคเราอย่านั่งใกล้ไฟมากเกินไปนะครับเดี๋ยวปอดติดเชื้อนะครับ บนพื้นนะครับก่อนจะฟุบหลับเอาไอ้นี่ก่อนได้ไหมวางกระเป๋าดีกว่า โอเค หนัก ยังหนักอยู่อีกเหรอ ชะแลงเก็บไว้ในกระเป๋าสิ เรามีที่เก็บเราก็เก็บให้มันหมดนะครับ ยาต้านเศร้าเราไม่เศร้ายาแก้ปวดเก็บไว้ อันนี้อะไรอ่ะทำไมไม่ใส่ในกระสุนล่ะเพราะแม่คุณ บรรจุเข้าไปสิ พร้อมใช้หน่อยปืนอ่ะกระสุนพวกนี้ก็เก็บไปใช้ไม่ได้ เอาล่ะสำหรับ เด็กปั๊มสาวนะครับเธอมีชื่อว่ากุหลาบ เธอเอาชีวิตรอดมาได้เป็นเวลา4วันแล้วนะครับอยู่ใกล้ไปแล้วปอดติดเชื้อเหรอครับผมนั่งดูจุ่มตลอดใน ให้ตัวแห้ง <laughs> อ๋อไม่ใช่ถ้าเป็นมันจะปอดติดเชื้อก็ต่อเมื่อ พื้นที่มันปิดนะครับแต่นี้มันมีพื้นที่ระบายออกนะครับไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่โล่งไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าจุดไฟในบ้านเนี่ยมันจะมีควันเขาเรียกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในบ้านนะครับ และอันตรายได้นะครับแต่นี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับ และแล้วเธอก็นอนหลับลง เป็นวันที่4แล้วนะครับ สำหรับวันนี้กุหลาบ ฝันดีครับ นอนบนพื้น <laughs> นอนบนพื้น ไฟมอดพอดี ตี 3 ตี 4ฝนก็ยังไม่หยุดตกอ่ะ ตี 4แล้วนะ ถ้าเลาะเมืองนี้ขึ้นไปทางเหนือด้านขวา จะเจอกับเมืองเล็กๆ เหมาะกับการไฟฟ้าฟาร์มค่ะ อุ๊ย จริงเหรอ เมืองรอบเมืองนี้เหรอครับ แล้วก็ประมาณนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม เนาะ แต่ว่าผมมีจุด checkpoint ตรงนี้แล้วเด้เนี่ย ฟาร์มอะไรดีนะ แต่ผมว่าจะเข้าไปสำรวจเมืองนี้อยู่นะครับ อยากได้หนังสือเกี่ยวกับ เฮ้ย อ๋อ คุณหมอใหญ่ เคยมีตรงนี้ มีประวัติอยู่ คุณหมอใหญ่อยู่ตรงนี้ ผมอยากหาโรงเรียนก่อนนะดิ เอาละ ขึ้นไปอีกนิดค่ะ เนาะ ขึ้นไปอีกนิดเหรอ ดูก่อน เนี่ยนะ แถวๆนี้เนาะ หรือว่าตรงนี้นะ <laughs> ถ้าเลาะเมืองนี้ขึ้นไปทางเหนือ ด้านขวาจะเจอเมืองเล็กๆเหมาะแก่การฟาร์ม สีม่วงด้านล่างคือสถานีตำรวจ อ๋อ ไปเอากระสุน โอเค ได้ เอาละ สะพายหลังเลย สะพายหลังก่อน ปึ๊บ ส่วนตรงนี้ ขอบคุณมากสำหรับไออุปกรณ์ก่อกองไฟ แต่มันหนัก ไม่เอาไปหรอก ใส่หมวกให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมออกเดินทาง ไหนดูซิมีไม้อะไรบ้าง ไม้กระดาน เอาไป เดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้นะครับ โกดังไม้นะครับ ขออนุญาต mark ไว้ก่อนของดีว่ะ โกดังไม้ โกดังไม้ ของดีมากๆเลยกันว่าลูกขวานคือโกดังไม้นะทุกคน
เป็นว่าเข้าใจ
ของดี เอาละ เก็บปืน วิ่ง ฟิว โอ้สุดยอด ฮึบ นอนกับพื้นก็กลับมาแข็งแรงดีเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยเริ่มหิวน้ำแล้ว หิวข้าวหิวน้ำไม่นะ โอ้โอ้โอ้ รถเข้ารถ โอเคโกดังไม้ โอ้ยทางเข้าปลอดภัยด้วยนะ แล้วตี 5:50ฝนตกหนักพายุเข้า นะครับ จะรอดไหมเนี่ย โอ้แล้วผียืนตากฝนนะไม่กลัวเลยเหรอ เปิดไฟสูงสักหน่อยนะครับ มันคงไม่วิ่งตอนนี้หรอกมั้ง มองไม่เห็นเราด้วย เสียงฝนอุ้ย very good เสียงฝนทำให้มันไม่ได้ยินเสียงรถนะครับ โอ้ ฟ้าร้องฟ้าครึ้มนะครับ เอามันถ้าใกล้ๆมันก็ได้ยินนะเนาะ แต่พอเสียงฝนมันทำให้มันสับสนนะครับ อย่าวิ่งเข้ามานารูโตะ นารูโตะ โอ้โห มา อยากมาก็มา ไปต่อดีกว่านะครับทุกคน โกดังไม้ที่เรา mark เนี่ยรู้สึกจะเป็นจุดปลอดภัยนะจำไว้เลยอันดับแรกผมไปหาเมืองที่คอมเมนต์ว่าฟาร์มได้ดีกว่านะครับ เหมาะกับการฟาร์มหมายความว่าผีน้อยใช่ไหม <laughs> โอ้ยโอ้ย มันจะสมจริงไปไหนเนี่ยกับไอ้ฟ้าฝนฟ้าคะนองเนี่ย โอ้ย เหมือนจะมองไม่เห็นเลยโอ้ย ผีก็เยอะเหลือเกิน ซอมบี้ โอ้ย แล้วน้องยังนอนไม่อิ่มอีกเหรอเมื่อยล้าอีกเหรอ เฮ้ยเป็นเพราะอะไรอ่ะ หรือว่าอากาศมันดีจัดนี่ไง รถพยาบาล โอ้โหไม่น่าเป็นคนป่วยอ่ะคุณนะ วิ่งขนาดนั้น ป่วยยังไงก่อน โอเค ประสบการณ์คนอื่นไม่ใช่ประสบการณ์เรา ถอยหลังถอยหลังถอยหลังโอ้โหผีวิ่งมา โอ้โห อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวรถพังครับโอ้โหอย่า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 มาเคาะ ให้ตายเถอะ FC เข้าไม่ได้มาทางนี้ก็เข้าไม่ได้ โหทางเข้าเมืองมีทางเดียวคือทางข้างล่างสุดกับ ทางที่รถตำรวจขวางอยู่อ่ะ ขอบคุณมากสำหรับฟ้าร้อง ดีนะตรงนี้ไม่มีหลุมนะครับ เอ้ย ลบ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  ขับรถแบบระมัดระวังสุดๆ ดีนะมันลื่นผีก็วิ่งตามไม่ค่อยทันนะ 7:10 แล้วนะครับ โอ้ยพวกโอ้ยไอ้พวกนารูโตะ โอ้ย สงสัย EP นี้สำรวจทั้งวันสำรวจทั้งวัน โอ้ยอย่ามาอย่ามา โอ้ยโอ้โหเลือดหายไปนะเลือดหายไปนะเพราะว่าฝนตกเอาละกลับมาอีกแล้ว เมื่อกี้เลือดยังดีๆอยู่ เอาละเดี๋ยวไปดูไปทางเข้านี้แหละทางเข้ารถตำรวจก็ได้วะผมอยากเข้าไปในเมืองนี้จะอยู่แล้วนะครับ เข้าได้ป่าวะทางนี้ได้ อุ้ยเข้ามาในเมืองแล้วทุกคน นะครับ โอ้โห โอ้โห นี่ปั๊มน้ำมันนะครับทุกคน ซึ่งไม่แวะแน่นอนนะครับเพราะอะไรเหรอ นู่นวิ่งมาในเงามืดโอ้โห โอ้ย โอ้ โอ้ย เยอะเกินไป นี่โรงแรมปะ โอ้ยเยอะเกินโอ้ยโอ้โอ้โอ้ชนแล้วปุ๊บ เฮ้ยตรงนี้เป็น checkpoint ได้นะ โกดังโกดัง เดี๋ยวขวา โอ้ยสับสนทางมากเลยอ่ะเพราะฝนตกด้วยล่ะ โอ้ยเมืองแถวนี้มีแต่ไอ้พวกกำแพงต่ำๆนะครับไม่ไหวหรอก อยู่ไม่ได้ กำแพงต่ำๆนี่เหนื่อยหนีอ่ะบอกให้ ไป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 ใกล้ถึงสถานีตำรวจแล้ว ไม่ใช่สถานีตำรวจนะเนี่ย โรงเรียนแน่เลยอะ เอาละ8 โมงแล้วทุกคน8 โมงแล้วนะครับ โอ้ยหิวน้ำหิวข้าวง่วง โอ้ยดีแล้ว ดีนะน้องเป็นคนขับรถเก่งมากนะครับสำหรับเด็กปั๊มเรานะครับดูดิ กดเลี้ยวก็คือเลี้ยวลื่นมากนะครับขนาดรถฝนตกนะครับ นี่ผมเล็ง โอเคเมืองนี้เรา อ๋อสีดำๆนี่หรือเปล่าอ๋อนี่เนี่ย เคลียร์ยังไงให้ผีหมดวะเนี่ย ไม่น่าหมดให้ผมหรอกนะ โอ้ยเอาไงนี่สถานีตำรวจ
รอดดีกว่า
โอ้แล้วตำรวจอย่างเยอะ มาบีบแตรเรียกเลย นะครับ บีบแตรเรียกเลยบีบแตรเรียกเลยหมั่นไส้เว้ยมา เรียกแล้วยังไงต่อทีนี้เรียกแล้วยังไงต่อ โอ้ให้มันเห็นออกมาให้หมดนะครับ แล้ว ออกมาให้หมด แล้วเราก็จะอ้อมครับมันก็จะมาแถวๆนั้นแหละนะครับ แล้วผมจะขับอ้อมนะขับอ้อมขับอ้อมมันก็ยังเยอะอยู่ดีวะ ขับอ้อมขับอ้อม ถอยไป ขับอ้อมขับอ้อม ไปอุ้ยนี่ อันนี้มีผีไหม อุ้ยมองไม่ค่อยเห็นวะ รอให้ฟ้าใสกว่านี้ไหม9 โมงแล้วนะครับ9 โมงแล้ว9 โมงแล้วจ้า สำหรับเรามันคือวันที่ คือวันที่หาอาหารกิน <laughs> หยิบก่อนหยิบขวดเปล่ามา โอ้ สวรรค์มาโปรดสำหรับร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้นะครับชื่นใจ เอาละมีอะไรโอ้โหเดี๋ยวก่อน มีแทงน้ำอย่างนี้ <laughs> เอาไปด้วยโอ้หนักก็ยอมโอ้ น้ำแกลลอนอะคิดดูแล้วกันนิตยสารช่างยนต์อ่านเลยยืนอ่านตรงนี้แหละนะครับ Walking Magazine เอ้าหนังสือเกี่ยวกับการวิ่งเหรอ ดีว่ะ ยืนอ่านนะครับสำหรับเราครับชีวิต ของเรามีเวลาว่างทั้งวันนะครับสามารถยืนอ่านได้เลยนะครับชิวๆหนังสือการ์ตูน น้ำส้มนะครับโอ้โหสบาย มันก็เหมาะกับการฟาร์มทุกที่นะทุกคน กับข้าวก็น้อยเอ้ยมีขนมว่ะ ยืนกินขนมแม่งแล้ว ร้านขนม ขนมอบกรอบกินไปให้หมดนะครับ นี่เดินมาเหมือนเจ้าบ้านเลยนะพวกคุณ ขวดเปล่าที่เป็นเหล็กวะ อะไรกี่ตัวเนี่ยโอ้ไปดูหลังร้านดิ อ๋อห้องน้ำอ๋อนี่ทางออกหลังร้าน <laughs> สบายเลย ทางออกหลังร้านก็มี สำรวจก่อน โอ้ยยัง ไม่จนตอกง่ายๆนะเนี่ย 1.6 และไอ้ถังเมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ ถังนี้ 2.0 นะครับถังนี้ใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเราจะเอาถังนี้ไปเติมน้ำมัน เติมไม่ได้นะครับไฟฟ้าไม่ติดนะครับ อ๋อแย่จังเลย มีรถแถวนี้ไหมอะทุกคน มีรถเก่าๆไหม ไม่มีเลยเหรอแถวเนี้ย ฝนก็ตกโอ้ย เหนื่อยหน่ายวะ กินวิตามินก่อน วิตามินเยอะๆ กระเดือกวิตามินใหญ่เลยนะครับตอนนี้ เด็กปั๊มสาวของเราอ่านหนังสือไปด้วยนะครับ อ่านไม่ได้ด้วยนะต้องกำจัดก่อน เอาขวานหน่อย ผมว่ามีดผมดีกว่าวะไม่เฉือนให้ผมเลย อ่านหนังสือในรถก่อนนะครับผมอ่านหนังสือในรถ อ่านหนังสือไปนะครับสำหรับเด็กปั๊มสาวของเรานะครับเธอก็คุ้นเคยกับปั๊มน้ำมันนะครับ ทำให้ฟาร์มของปั๊มน้ำมันได้แล้วก็อยู่ในปั๊มน้ำมันเนี่ยชิวๆไปนะครับก็อ่านหนังสือในรถไปนะครับไม่มีอะไรนะครับ เจอหนังสืออะไรก็มาอ่านหนังสืออะไรก็มาอ่านทั้งหมดนะครับนิตยสารช่างยนต์ก็อ่านนะครับ การตกปลาก็อ่านอ่านหมดนะครับ เรียนรู้ไปเรื่อยนะครับตอนนี้ อ่านเกี่ยวกับ running นะครับ ตกปลาวิ่งตกปลา อะไรก็ว่าไปโอ้ยผม โอ้การวิ่งบวก18อะ <laughs> สุดยอดเลยว่ะมันมีหนังสืออะไรอ่านเยอะแยะไปหมดนะครับ เฮ้ยผมต้องหาพวกหลอดไฟอะไรอย่างงี้งัดแงะนี่หว่าลืม งัดตู้ ATM ได้ไหมถ้าเรางัดตู้ ATM เราจะได้ พลังของเขาเรียกว่างัดเปิดงัดได้อาจจะได้ช่างไฟฟ้าขึ้นมาก็ได้นะครับ งัดเปิดงัดเปิด เออมันนำไปงัดหน้าต่างเฉยเลยว่ะ งัดอะไรดีวะเนี่ย งัดแงะงัดเปิดกระจกอย่างเดียวเลยว่ะ แยกชิ้นส่วนนี่ไงงานไฟฟ้าแยกชิ้นส่วนไป ดีดีดีทำงานไฟฟ้าแล้วก็งัดอันนี้งัดอันนี้นะครับน่าจะได้งานไฟฟ้าเหมือนกันนะ ดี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 มางัดอันนี้อีกนะครับ เอา สำเร็จไหมเนี่ย ทักษะ โอ้ยนิดเดียวนะครับโอ้ยกอดีกว่าลืมเลยว่ากอได้ งัดต่องัดต่อ แยกอันนี้ได้ช่างไม้ไม่เอาช่างไม้ยังไม่พร้อมห้องน้ำห้องน้ำเอ้ยห้องน้ำมันต้องมีน้ำค้างอยู่บ้างว้ายดีจังเลย เติมน้ำเปล่าทั้งหมดเลย ทีละขวดคืออย่างนี้เก็บเข้าไปทั้งหมดทุกครับทุกขวด นะครับแล้วก็เวลาจะออกมาทีละขวดให้กดตรงนี้ก่อนหนึ่งที นะครับนี่กดตรงนี้หนึ่งทีแล้วก็ออกมา นำออกมาหนึ่งขวดนี่อย่างนี้นะครับ เป็นละ เอาละ ห้องน้ำก็นอนได้เอาวะเฮ้ยที่นี่ก็นอนสบายนะครับแต่เที่ยงอยู่เราต้องออกสำรวจอีก เฮ้ยทำไมมันง่วงนอนเร็วจังวะ เฮ้ย ไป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 เที่ยงอยู่ อย่าเพิ่งง่วง แค่ฝนตกก็จะนอนแล้วอะสำหรับกุหลาบให้ตายเถอะ โอ้ยแล้วก็เป็น EP ที่นี้ไวมากเลยยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับจบไปแล้วอีก6 EP นะครับ สำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป ลัคกี้ครับ